สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะสอน html เบื้องต้นนะครับ เราก็จะเรียนรู้วิธีการใช้ html เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เรียนรู้ css นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อใช้ในการตกแต่งเว็บเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการของเว็บไซต์ก่อนนะครับ เวลาที่เราเห็น web page เนี่ย web page ส่วนใหญ่นะครับจะประกอบไปด้วย 3 ตัวหลักๆ ก็คือ html css นะครับ แล้วก็ JavaScript ให้คิดซะว่า html เนี่ยเป็นเหมือนกับโครงกระดูกของเว็บไซต์นะครับ มันก็จะเป็นโครงสร้างนะครับพื้นฐานของเว็บไซต์ css ก็จะเป็นความสวยงามภายนอกนะครับ เวลาที่เอาเมาส์ไปวางจะเกิดสีขึ้น หรือว่าเวลาที่เราเห็นสีบนปุ่ม หรือว่าเงาอะไรต่างๆเนี่ยจะเกิดจากการที่เรา apply css เข้าไปนะครับ ส่วน JavaScript นะครับก็จะเป็นพวกฟังก์ชันของเว็บไซต์ว่าคลิกแล้วเกิดอะไรขึ้น ให้นับเวลาให้นับตัวเลขกดคลิกแล้ว random อันนี้ก็คือฟังก์ชันต่างๆของเว็บไซต์ ก็ทุกคนน่าจะมี Notepad อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่สามารถดาวน์โหลดอะไรได้ เราใช้ Notepad ได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ทุกคนใช้ Visual Studio Code นะครับ ดาวน์โหลดอันนี้แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของออปชันอื่นๆเนี่ยสามารถใช้ brackets นะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากทดลองก่อนเนี่ย W3Schools นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้เป็น reference ด้วยนะครับ ก็สามารถมากด try it yourself นะครับ เราสามารถเขียนโค้ด html ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ให้ขึ้นมาเป็นหน้า web page ที่สำเร็จแล้วทางขวาได้นะครับ หรือเราสามารถใช้ text editor ออนไลน์ได้นะครับ ก็เข้าไปที่ codepen.io นะครับ เราพิมพ์ html เข้าไปนี้นะครับ กด run ปุ๊บ มันก็จะมีหน้าเว็บขึ้นมาให้ข้างล่างนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Visual Studio แล้วเนี่ย ให้มาดาวน์โหลด extension ที่ชื่อว่า Live Server นะครับ search คำว่า Live Server ก็กด install อะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราจะทำการสร้าง root folder ของเรานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วให้เราสร้างโฟลเดอร์มาอันนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า my profile แล้วกันนะครับ จะถือว่าเป็นเว็บไซต์แรกของเรา หลังจากที่เรามีโฟลเดอร์ของเราแล้วเนี่ย ให้มาที่ Visual Studio นะครับ เลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มา Open Folder นะครับ ผมจะทำการบอกโปรแกรมว่า root folder ของเว็บไซต์ของผมอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เลือก select folder นี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะสร้าง text file ขึ้นมาอันใหม่นะครับ แล้วก็เลือก language อันนี้ให้เป็น html นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเราในการพิมพ์โค้ดได้มากเลยนะครับ เวลาที่เราพิมพ์แท็กขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะขึ้น suggestion มาให้เราเลยนะครับ ว่าจะให้เราพิมพ์อะไรต่อ อย่างแรกที่ผมจะพิมพ์เนี่ยก็คือ doc type นะครับ ถ้าเรากด doc type เนี่ยมันก็จะขึ้น html มาให้นะครับ อันนี้จะเป็นการบอกว่าไฟล์ของ text ประเภทเนี่ยเป็นประเภทของ html นะครับ Basic ของเว็บ html ทั่วไปนะครับ จะประกอบไปด้วยแท็กหลักๆ อยู่ 2 อันนะครับ ก็คือแท็ก html แล้วก็มีแท็ก body นะครับ ตัวที่เป็นตัวเริ่มเนี่ยจะเรียกว่าแท็กเปิดนะครับ opening tag นะครับ แล้วก็ตัวที่มีแท็กปิดนี้จะเรียกว่า closing tag นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาที่เราพิมพ์อะไรลงไปนะครับ สมมติผมพิมพ์คำว่า my profile นะครับ เข้าไปก่อน พิมพ์คำว่า my profile เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นกด save นะครับ ผมจะตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่า index นะครับ ที่แปลว่าหน้า home page นะครับ ถ้าเราเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คลิกขวานะครับ เลือก Open with Live Server นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเปิดเว็บไซต์ให้เรานะครับทีนี้มาจัดหน้าจอซ้ายขวานะครับ ทีนี้ไม่ว่าเราแก้อะไรไว้ทางซ้ายนะครับ มันก็จะไปอัปเดตทางขวาถ้าเราเซฟไฟล์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเติมคำนี้เข้าไป พอเราเซฟเสร็จปุ๊บ มันก็จะอัปเดตให้เราตรงนี้นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหาในการ run live server นะครับ ให้มาดูที่โฟลเดอร์ของเว็บไซต์คุณนะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ มันก็จะขึ้นมานะครับ อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยตรงที่ว่าเวลาที่เราเซฟเนี่ย เราต้องมากด refresh ทุกรอบนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะครับ เราลองพิมพ์อะไรลงไปทางซ้ายเนี่ย เราขึ้นบรรทัดใหม่ก็จริง แต่พอเซฟเสร็จปุ๊บ มันไม่ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรา นั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราจะขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ย เราอาจจะต้องมีแท็กเพิ่มเติมนะครับ เวลาที่เราจะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ให้เราใช้แท็ก paragraph นะครับ paragraph แท็ก p นะครับ ก็คือแท็ก paragraph paragraph เนี่ยจะเป็นการบอกโปรแกรมว่าให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในแท็กของหัวข้อนะครับ ให้ทุกคนลองใส่คำว่า h1 นะครับ ใส่แท็กเปิดนะครับ แล้วก็ใส่แท็กปิดเข้าไป ถ้าเป็น h1 ก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุด ถ้าลองพิมพ์ h2 ไปเนี่ย ก็จะมีขนาดที่มันเล็กลงมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองพิมพ์อะไรลงไปสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ย ถ้าเราต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ แต่ไม่ต้องการขึ้น paragraph ใหม่ เพราะว่าถ้าเราขึ้น paragraph ใหม่เนี่ย มันอาจจะเว้นช่องเยอะเกินไปนะครับ ถ้าแค่จะขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ย ให้เราใช้ break นะครับ br ถ้าโปรแกรมเนี่ยรันจากข้างบนลงมาข้างล่างเมื่อไหร่นะครับ เจอ break เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรา ต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ 2 ครั้งนะครับ ก็ใช้ break 2 ครั้ง แบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการเอารูปเข้ามาในเว็บไซต์เรานะครับ ให้ทำให้เป็นนิสัยนะครับ เอาทุกอย่างเข้าไปตั้งไว้ในโฟลเดอร์ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะตั้งโฟลเดอร์ชื่อว่า img นะครับ image นั่นแหละ แล้วก็ให้แน่ใจนะครับว่าเว็บไซต์เนี่ยอยู่ใน root folder เดียวกันนะครับ ก็รูปที่ผมจะใช้นะครับ เดี๋ยวผมใช้รูปตัวผมเอง แล้วก็เป็นรูปของ social icon นะครับ ก็จะเป็น 3 รูปนี้นะครับที่ผมจะใช้นะ อันนี้ผมดาวน์โหลดจาก Flaticon นะครับ ต่อมาวิธีการใส่รูปนะครับ เราจะใช้ tag img นะครับ ก็จะเป็น img เฉยๆ อย่างนี้นะครับ tag img เนี่ยจะไม่มี tag ปิดนะครับ จะมีแค่ tag เปิดอย่างเดียว ต่อมาเราจะทำการบอกว่ารูปที่เราจะเอามาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ให้เราใส่สิ่งที่เรียกว่า attribute เข้าไปด้วยนะครับ attribute ก็จะเป็นเหมือนกับคุณสมบัติบอกว่าโอเค อันนี้เป็น tag img นะ source ของ image เนี่ยให้เอามาจากที่ไหนนะครับ ถ้าเราสร้างโฟลเดอร์ image ไว้แบบเมื่อกี้แล้วเนี่ย เราลองพิมพ์ img นะครับ มันก็จะมี directory แบบนี้ขึ้นมานะครับ คลิก แล้วมันก็จะมีภาพให้เราเลือกนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการลิงก์ภาพที่อยู่ใน root folder เดียวกันนะครับ ถ้าภาพใหญ่เกินไปนะครับ เราสามารถมากำหนด height ได้นะครับ height ในที่นี้ผมจะกำหนดให้เป็น pixels นะครับ Width นะครับ ผมจะกำหนดให้เป็นพิกเซลเช่นกัน เซฟนะครับ ก็อาจจะปรับให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ ถ้า height ลดลงมา 50% นะครับ ก็ลองปรับดูนะครับว่าแบบไหนมันเหมาะสมนะครับ ทีนี้อีก attribute หนึ่งนะครับ ให้เราลองใส่คำว่า alt นะครับ alt เนี่ยก็คือเป็นเหมือน alternative ในกรณีที่รูปไม่ขึ้นเนี่ย อยากจะให้มันขึ้นว่าอะไรนะครับ ก็อาจจะเขียนคำว่านี่ก็จะเป็นชื่อผมนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำ social icon ดูนะครับ ใส่ภาพเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็น image นะครับ โดยที่ image ภาพเนี่ย source จะเอามาจาก social icon นะครับ อันแรกจะใส่เป็น Facebook นะครับลองเซฟดูก่อน ใหญ่ไปนะครับ เราก็กำหนดขนาดมันนะครับ เอาเป็น 50 พิกเซลแล้วกัน ก็ถ้าต้องการให้มันอยู่ด้านล่างเนี่ย เราก็ใส่ break ไว้ด้านหลังของ tag image ตัวนี้นะครับ มันก็จะลงมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ By default นะครับ ถ้าเราไม่ได้เขียนหน่วยเป็นอะไรเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นพิกเซลให้เรานะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการใส่ social icon ง่ายๆนะครับ ต่อมาวิธีการใส่ลิงก์นะครับ ให้เราใส่ลิงก์ที่ชื่อว่า anchor นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ A นะครับ เอา closing tag ไปไว้ด้านหลังนะครับ ก็หมายความว่าเวลาที่ใครคลิกไอ้ปุ่ม Facebook เนี่ย อยากจะให้เด้งไปที่ Facebook ผมนะครับ โดยที่ attribute ของ a เนี่ย เราจะใส่เป็น href นะครับ href ถ้าเรายังนึกอะไรไม่ออกให้ใส่เป็น hashtag ไว้ก่อนนะครับถ้าเราใส่เป็น hashtag ไว้เนี่ย เวลาคลิกปุ๊บ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็จะกลับมาที่หน้าของตัวเองนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ผมจะทำการก๊อปทั้งปุ่มเนี่ย แล้วก็ก๊อปออกมาอีก 3 อันนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อของรูปภาพนะครับ ก็รูปอีกอันหนึ่งก็จะมี Instagram แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น YouTube นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตรง href เนี่ยก็ใส่ source เป็นลิงก์นะครับว่าเด้งไปที่โปรไฟล์ผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราเซฟเสร็จปุ๊บลองคลิกดูนะครับ ถ้าใช้ได้ก็ถือว่าโอเค attribute ต่อมาที่จะสอนก็จะเป็น attribute ที่เรียกว่า target นะครับ ให้เราลองพิมพ์ target เนี่ยเข้ามาใน anchor นะครับ ต่อจาก href ก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้หลักๆมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือมี blank นะครับกับ parent นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือก blank เนี่ย เวลาที่เราคลิกนะครับ มันจะเปิดแท็บใหม่ให้เรา หรือถ้าเกิดต้องการให้มัน refresh จากหน้านี้เลยเนี่ย เราก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับ อันนี้ by default เนี่ยก็จะเป็น self นะครับ ต่อมานะครับวิธีการเอาวิดีโอเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้เราเข้ามาใน YouTube นะครับ เลือกที่แชร์นะครับ มองหาคำว่า embed นะครับ หรือแปลว่าฝังนั่นแหละ ให้เรา copy tag ตรงนี้นะครับ tag ตรงนี้จะเรียกว่า iframe นะครับ iframe เนี่ยอธิบายสั้นๆ ก็คือเหมือนการเปิดวาร์ปจากหน้าเว็บของเรานะครับ มาหน้าเว็บของ YouTube นะครับเซฟนะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอที่เราต้องการเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายวิดีโอนี้ไว้ข้างบนแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเอาวิดีโอเข้ามา ต่อมานะครับไอ้ตรงส่วนของแท็บข้างบนเนี่ยถ้าเราอยากจะตั้งชื่อนะครับไอ้ตรงส่วนนี้จะเรียกว่า title นะในตรงหัวของ body เนี่ยผมจะตั้งคำว่า head นะครับ แล้วก็ใน head เนี่ยผมจะใส่คำว่า title นะครับ title เนี่ยอาจจะเป็นชื่อว่า my profile นะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ต่อมานะครับวิธีการทำตัวหนาตัวเอียงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมจะพิมพ์คำว่าชื่อแล้วกัน สมมุติผมต้องการให้คำว่า name เนี่ยเป็นตัวหนานะครับ ผมจะใส่ tag b เข้าไปข้างหน้ามันนะครับ แล้วก็ จบด้วย tag b นะครับไอ้ tag reference เนี่ยเราสามารถมาดูได้ใน html นะครับ สามารถมาดูได้นะครับว่าพวก format พวกนี้เนี่ยอยากจะให้เป็นตัวหนา อยากจะให้มันเป็นตัวเอียงนะครับsubscript ก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างเนี่ย superscript อยู่ด้านบน ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็นไงเนี่ย กด try it yourself นะครับ สังเกตว่าไอ้ประโยคที่มีคำว่าตัวหนาเนี่ยถูกเคลือบด้วย b กับ b นะครับ ตัวเอียงก็คือ i กับ i เราสามารถใช้เทคนิคนี้กับเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการให้ตัวนี้มันเอียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเอียง ลองใส่คำว่า strong เข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนา หรือถ้าเกิดต้องการให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ย อาจจะลองใส่คำว่า big เข้าไปดูนะครับ ไอตัวพวกนี้เนี่ยจะเป็นแท็กของ html ทั้งนั้นนะครับ พวก big พวก small อะไรอย่างเงี้ย ลอง exercise ง่ายๆ สมมุติเราจะพิมพ์คำว่า 3x กำลัง2เราต้องการพิมพ์สมการ 3x กำลัง2นะครับ 3x กำลัง2เราต้องการให้ตัวเนี่ยเป็นตัวยกกำลัง2เราก็ใส่ superscript นะครับ เข้าไประหว่าง 2 หรือถ้าต้องการพิมพ์เป็นองศา ยกตัวอย่างเช่น เราจะบอกว่า 42 องศา ต้องการ ยกไอ้ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ก็พิมพ์ superscript เหมือนกัน ก็จะเป็น 42 องศาแบบนี้นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการใส่ css แบบง่ายๆนะครับ แบบที่จะสอนในคลิปนี้จะเรียกว่า inline css นะครับ ก็คือใส่เข้าไปตรงๆเลยยกตัวอย่างเช่นผมต้องการไอหัวข้อเนี่ยให้มันเปลี่ยนสีได้นะครับ ผมก็จะใส่คำว่า style นะครับ เข้าไปในแท็กตัวนั้นนะครับ โดยที่ style เนี่ยถ้าเป็นสีจะเป็น color นะครับ ก็เราสามารถคลิกเลือกสีตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะจบด้วย hashtag นะครับถ้าเราจะใช้สีกับอีกบรรทัดหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องมาหาว่าบรรทัดนั้นเนี่ยมีแท็กอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ใส่สไตล์เข้าไปในแท็กนั้น วิธีการนี้เนี่ยก็จะสามารถ customize ได้ทุกบรรทัดเลยนะครับ ว่าต้องการให้ส่วนไหนเป็นยังไง แต่ข้อเสียก็คือเวลาที่เราเขียนโค้ดเนี่ยเราอาจจะมีหลายบรรทัดนะครับ การที่มานั่งจิ้มทีละอันแบบนี้เนี่ยอาจจะเสียเวลานะครับ แต่เบื้องต้นก็เอาแบบนี้ไปก่อน สมมุติบรรทัดนี้ผมต้องการให้มี background color นะครับ เป็นสีช็อกโกแลต พอเซฟเสร็จปุ๊บ ก็จะมีแค่บรรทัดนี้ที่มี background color สีช็อกโกแลตนะครับ เราสามารถมาเลือกได้นะครับว่าสีที่เราต้องการเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะครับ เราก็เลือกเฉดสีได้เลยนะครับ RGB ก็คือ red green blue นะครับ เดี๋ยวผมใส่ tag p เข้าไปในนี้นิดนึงนะ แล้วก็สมมติผมต้องการใส่สีแดงอันนี้ ก็สามารถ copy code สีตรงนี้นะครับ ใส่คำว่า color นะครับ แล้วก็แปะโทนสีนี้ไปได้เลย ถ้าต้องการ chain ให้มากกว่า1 สไตล์นะครับ ก็สามารถใส่ semicolon แล้วก็ต่อด้วยอีก property หนึ่งได้เลยนะครับ อันนี้ลองใส่เป็น RGB ดูบ้าง ก็จะเป็นตามนี้นะครับ color เป็นสีนี้ แล้วก็ background color เป็นสีนี้นะครับ ทีนี้วิธีการทำให้ตัว text ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือในแท็กเนี่ยเราใส่คำว่า align center เข้าไปนะครับ วิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่เราใช้ property ของ tag html นะ ถ้าสมมุติเราใช้ align center กับแท็กไหนไม่ได้เนี่ย มันจะมีอีกวิธีนึงนะครับ วิธีการใส่ div ต่อมานะครับผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับแท็กแท็กหนึ่งที่จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ก็คือแท็กที่เรียกว่า div นะครับ หรือ div นะครับ เวลาที่เราใช้แท็ก div เนี่ย เราจะสามารถเคลือบข้อความใด ๆ ก็ได้ หรือว่าตรงส่วนใดก็ได้นะครับ มาไว้ด้วยกัน แล้วก็ทำให้มันมี property เดียวกันนะครับ เปรียบให้เห็นภาพก็คือเหมือนเวลาที่คุณจะต้องการส่งของไปที่ที่หนึ่งเนี่ย คุณไม่ส่งแค่ของถูกปะคุณจะต้องแพ็คของทั้งหมดไว้ในกล่องกล่องหนึ่งก่อน ผมจะเรียกกล่องนั้นว่า div ละกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะให้ตรง 2 บรรทัดนี้เนี่ยมีเป็น background สีน้ำเงินทั้งคู่นะครับ ผมก็จะทำการเคลือบตรงนี้เนี่ยด้วย div นะครับ เอา div ไว้ข้างบน แล้วก็เอา div ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ใส่สไตล์ให้มันนะครับ อาจจะให้ background color นะครับ เป็นสี aquamarine ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้ div นะครับ เราสามารถใส่ div เนี่ยเพื่อบังคับให้ข้อมูลเนี่ยอยู่ตรงกลางของหน้าจอได้นะครับ แท็กที่เราจะใส่เนี่ยก็คือจะเป็น text align นะครับ แล้วก็ center นะครับ มันก็จะทำการบังคับข้อความเนี่ยให้อยู่ตรงกลางนะครับ เราจะใช้วิธีการเดียวกันกับภาพก็ได้นะครับ สมมติผมต้องการให้ภาพอยู่ตรงกลางนะครับ ผมตั้ง tag div เคลือบภาพไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่สไตล์ ใส่ text align นะครับ ให้เป็น center ภาพที่เราใช้ div ตัวนี้เคลือบเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงกลางของหน้าจอนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะย้ายตัวปิด div ตรงนี้นะครับ มาไว้ด้านล่าง มันจะได้ apply ไปถึงปุ่มตัวนี้ด้วยเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ วิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ให้มาที่ Google Fonts นะครับ ก็ทำการเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ผมจะเลือกฟอนต์เป็นภาษาไทยนะครับ เผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราใช้ภาษาไทยด้วย กดบวกนะครับ ถ้าต้องการฟอนต์ตัวไหนนะครับ สามารถกดบวกไว้ได้นะครับ หลังจากนั้นให้มาที่ขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนลงมานะครับ ให้ก๊อปตรง Tag ตรงนี้นะครับ ให้มีคำว่า style ด้วยนะ ก๊อปไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรง head นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอเราลองเซฟเสร็จเนี่ย refresh มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ต้อง apply มันเข้าไปก่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะ apply ใส่เข้าไปทั้งหน้าเพจเลยนะครับ ก็ใส่ว่า html แล้วก็ font family นะครับ ให้ดูชื่อฟอนต์ให้ถูกต้องนะ ฟอนต์เมื่อกี้ชื่อ prompt นะครับ ก็เซฟเสร็จปุ๊บ สังเกตว่าฟอนต์ของเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ วิธีการ apply css แบบนี้เนี่ยจะเรียกว่า internal css นะครับ ก็คือใส่ไว้ข้างบนหัวนะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย ใส่เขาไว้แบบ external ไว้อีกไฟล์หนึ่งแล้วลิงก์ไปหาจะสะดวกกว่า ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอนในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับวิธีการสร้าง list นะครับ list จะมี 2 ประเภทก็คือเป็นแบบ ordered list นะครับ เป็นแบบ list ที่มีตัวเลข แล้วก็ unordered list นะครับ ถ้าเราจะสร้าง ordered list นะครับ ก็จะเป็นสมมติผมจะตั้งหัวข้อเป็นยกตัวอย่างเช่น things I need ของที่ผมต้องการนะครับ วิธีการเพิ่ม list เนี่ยหนึ่งหัวข้อให้ใส่ li 1 ครั้งนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ ps5 save เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหัวข้อหนึ่งนะครับ เราก็ก๊อปอันเดิมนี่แหละ ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการ list ประเภทที่ไม่มีตัวเลขนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็น UL นะครับ หรือว่า unordered list นะครับ จะเป็นหัวข้อตามนี้ออกมานะครับ ก็จะเป็นจุดแบบนี้ให้เรานะครับ ต่อมานะครับวิธีการสร้าง input box นะครับ ให้ใส่คำว่า input นะครับ แล้วก็ลองเซฟดูนะ input box เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถใส่ text ลงไปได้นะครับ แล้วก็ให้ลองมาพิมพ์คำว่า button นะครับ ระหว่างตัว button เนี่ยพิมพ์คำว่า send ลงไปนะครับ ก็คร่าวๆก็จะเป็นตามนี้ แต่ว่า 2 อันนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากต้องการให้มันแบบเราพิมพ์ไปแล้วให้มันคลิกไปที่ไหนได้เนี่ย เราอาจจะต้องใช้ PHP หรือว่า JavaScript ในการเชื่อมต่อ 2 ตัวนี้นะครับinput เนี่ยนอกจาก input แบบที่เป็น text box แบบนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเลือกประเภทได้นะครับ ลองมาพิมพ์คำว่า input นะครับ แล้วก็ลองใส่ type เข้าไปนะครับ type เนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะครับ เป็นแบบ check box นะครับเราสามารถทำให้มันเป็นแบบ check box แบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจาก check box เนี่ยเราอาจจะทำเป็นคล้ายๆกับตัวเลือกว่าจะเอาอะไรบ้างนะครับ เช่นบอกว่า หวานน้อย หรือว่าทำเป็นแบบ check box อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ก็ใส่ br ไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น check box ที่เราสามารถติ๊กได้ หรือถ้าเกิดต้องการให้เป็น input อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ input นี้ผมจะเลือก type เป็น radio นะ radio นี่ก็จะเป็นแบบที่เราสามารถคลิกได้นะครับ เราอาจจะบอกว่า radio ให้เป็นผู้ชายนะครับ เลือก เป็นแบบเลือกเพศนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นแบบ female ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการสร้างตารางนะครับ ตารางเนี่ยเราจะใช้ tag table นะครับ ใน tag ตารางเนี่ยเราจะเปิดด้วย tag ที่เรียกว่า table row นะครับ table row แถวแรกเนี่ยอยากจะให้มันมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ โดยที่ถ้าเกิดแถวบนเนี่ยมันเป็นหัวแถวเราจะใช้ th นะครับก็คือ table head นะครับ สมมติผมต้องการจะทำเป็นคล้ายๆกับประเทศแล้วก็ เมืองหลวงนะ ก็จะเป็น country กับ capital แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตารางนะ ต่อมาถ้าเราต้องการให้มันขึ้นแถวใหม่นะครับ ผมก็จะใส่ tr อันใหม่เข้าไป โดยที่อันต่อมาเนี่ยจะเป็น แบบที่ไม่ใช่หัวแถวก็จะเป็น td นะครับ สมมติประเทศแรกของผมเป็นThailand แถวต่อมาก็จะเป็น Bangkok นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้ขอบเนี่ย เราอาจจะต้องใส่คำว่า border เข้าไปนะครับ ถ้าต้องการขอบเป็น1พิกเซลก็ใส่ไปตามนี้ ถ้าต้องการแถวเพิ่มเนี่ย เราอาจจะก๊อปตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่ไว้ก่อนสัก 2-3 อันก็ได้ แล้วเราค่อยมาแก้ text ตรงนี้เอา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการสร้างตารางเปิดด้วย tag table นะครับ ถ้าต้องการสร้างแถวแนวนอนเพิ่มเนี่ยใส่ tr นะครับ ถ้าต้องการให้มันเป็นหัวแถวก็ใส่ th ถ้าเป็นข้อมูลของตารางปกติก็ใส่เป็น td นะครับ ทีนี้สำหรับ exercise แรกนะครับ ผมจะใช้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยในการสร้างโปรไฟล์ง่ายๆ เอาเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวแล้วกันนะ ที่เป็นเหมือนกับ high five ของแต่ละคนนะครับ ก็เดี๋ยวทำตามไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ผมจะลบข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะเก็บไว้แค่รูปกับ social icon ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ผมจะลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ อาจจะเก็บแค่รูปนะครับ แล้วก็ social icon นะ ส่วนข้างบนเนี่ย ผมอาจจะใส่ ข้อความที่เป็นของผมนะครับ ก็ผมจะใส่ div นะครับ แล้วก็ข้างใน div เนี่ยจะใส่เป็นข้อมูลที่มันเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของผมนะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อนะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ใส่ br นะครับ แล้วก็ ชื่อเล่นแล้วกัน อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะ ก็ถ้าต้องการให้ตัวนี้มันมีสีนะครับ ก็ใส่ style color เข้าไป ก็อาจจะไปหา Emoji นะครับ ถ้าเราอยากได้ภาพเนี่ยเราจะไปก๊อป Emoji มาจากที่อื่นก็ได้นะ แล้วก็มาแปะใน ตรงนี้ของเรานะครับ ไอ้ตรงส่วนที่เป็น Social Icon ตรงนี้ก็อาจจะใส่ แท็ก div ไปนิดนึงนะ เพื่อใส่สีนะครับ แล้วก็ใส่สไตล์เข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่สีเดียวข้างบนแล้วกัน ภาพเรากำหนดเป็นพิกเซลเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการสร้างโปรไฟล์ของตัวเองในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ ในบทนี้ก็จะเป็นการสอนใช้ html ง่ายๆนะครับ ในบทต่อไปเนี่ยเราจะเรียนวิธีการใช้ css นะครับ เพื่อทำให้เว็บไซต์ของเราสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถสร้างเป็นโปรไฟล์ที่เอาไปฝากไว้บนเว็บโฮสต์ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ